วันนี้กิ่งจะพาเพื่อนๆมาชม Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า ZP สีขาวมุกกันนะคะ สีขาวมุกราคา เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
รุ่นนี้จะมีด้วยกันอยู่สี่สีนะคะ สีขาวมุก สีเทาแลมโบ สีบรอนซ์เงิน และสีดำ
มาเริ่มด้านหน้ากันก่อนนะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีเทาเข้ม ไฟหน้าและไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี ล้อแม็กจะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเป็นสีทูโทน รุ่นนี้นะคะก็จะมีโลโก้ที่เป็นโครเมียมติดอยู่ข้างตัวรถนะคะ จะเขียนว่า Highlander ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกมองข้าง ในส่วนของกระจกมองข้างก็สามารถปรับไฟฟ้าและเป็นสีเดียวกับตัวรถ เบ้ามือจับก็จะเป็นโครเมียม ถ้าสีขาวมุกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของด้านหลังเกรด ZP นะคะ จะมีโลโก้ ZP เป็นโครเมียมอยู่ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี กล้องขนาดถอยหลัง built-in มากับเบ้ามือจับ กันชนท้ายก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวเราจะพามาชมด้านในกันบ้างนะคะ กดเปิดรถได้เลยจ้า ในเกรด ZP ขึ้นไปจะเป็นระบบ Push Start นะคะ มี central lock ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา จอเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay มาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมหุ้มหนังสังเคราะห์สีดำ คอนโซลก็หุ้มหนังนะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง Coolmax สามารถระบายความร้อนเก็บความเย็นได้ดี และอีกอย่างหนึ่งคือสามารถปรับไฟฟ้าได้แปดตำแหน่งเฉพาะด้านผู้ขับขี่ ในส่วนนี้จะเป็นแผงประตูนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้จ้า ลำโพงจะมี แปด ตำแหน่ง และรุ่นนี้จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะจ๊ะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบหน่วงเวลาสามารถปรับตั้งเวลาได้ พร้อมที่ฉีดน้ำล้างกระจกแบบ built-in ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในเกรดของตัว ZP ถูกใจหลายๆคนเลยนะ ทักสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้หรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ